เรื่องข้ออย่าปล่อยให้ลุกลาม ดูแลตัวเองก่อนที่จะสาย ด้วยผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่ สาเหตุของข้อเสื่อมเกิดจาก หนึ่ง อายุที่เพิ่มขึ้น สอง การใช้งานข้อที่มากเกินไป เช่น เล่นกีฬา หรือการทำงานหนักในท่าต่างๆ การใส่ส้นสูง การก้มเล่นโทรศัพท์ นั่งพับเพียบ หรือนั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ สาม น้ำหนักเกินหรือมีภาวะอ้วน และ สี่ กรรมพันธุ์ของโรคข้อเสื่อม โรคข้อเสื่อมเกิดจากการสูญเสียกระดูกอ่อนผิวข้ออย่างช้าๆ รวมถึงปริมาณน้ำในข้อลดลง ทำให้กระดูก เอ็น ภายในข้อเข่ามีแรงกดหรือเสียดสีกันมากขึ้น จนเกิดอาการปวดที่ข้อ ข้อขัด ข้อบวม และการเคลื่อนไหวข้อไม่เป็นปกติ หากไม่ได้รับการดูแล จะมีการปวดอักเสบรุนแรง ส่งผลกระทบต่อการใช้งานข้อในชีวิตประจำวัน ประโยชน์จากเยื่อหุ้มเปลือกไข่ หนึ่ง ช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงข้อ จึงช่วยลดอาการข้อฝืดข้อตึงได้ สอง ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเอ็น จึงช่วยให้การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วมากขึ้น สาม ช่วยลดการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน จึงลดอาการปวดข้อได้ บอกลาความฝืดตึง พร้อมเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างมั่นใจ ด้วยผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่ นวัตกรรมใหม่ในการดูแลข้อเข่า ผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่ เป็นสารจากธรรมชาติที่ช่วยในการดูแลข้อเข่าได้เป็นอย่างดี การันตีคุณภาพและความปลอดภัยระดับสากล ผลิตและนำเข้าจากสเปน สกัดด้วยเทคโนโลยี Mechanical Force and Water Extraction ซึ่งปราศจากสารเคมี และได้รับการรับรองความปลอดภัยตามมาตรฐานของสหภาพยุโรป